ค่ะสาว
ไม่อยากพ่อใหญ่
ฉันได้ยินเสียง
โอ้ยลูกเต่าย่านกูแหม่
พอน้องอุ๋งอิงแล้ว
พี่น้อง เออ
ไม่เวลาเกิดอะไรขึ้นลูก
เออ
ย่านพี่ยังคำผาน
พ่อใหญ่ยางมาแตะพุ่นลาพ่อใหญ่อยากขึ้นฮอดที่ลาพ่อใหญ่บ่มีเงินเขาพ่อใหญ่ก็ยางมา
ต้องมีคนเชียร์อีหลาก็ยังอีกตัวลูกเชียร์อีหลาทุกมือมือละหาหกคลิปเจ็ดแปดคลิปคุณน่ะพญายคำผานลูก
อืม
นี่ล่ะกันคนหน้าตาบ่ดีผู้ใดก็บ่จบจำ
ป้องมา มาก่อนอีสาน
นางย้านนางลุกขึ้นเลยนะคะ
พ่อใหญ่เอาเขามาฝาก นี่ล่ะกินหยังกัน
โอ้ยดีให้แล้วพออีหลา
ฮะดันจบแบบว่าเท
ผู้น้อยๆ
อืม เออก็ว่ามันบ่ฮอดบ่เกินล้านหาดอกตีงวดว่าหันเนาะเออ
บาทเป็นจังไหนบาทนี่
ลูกก็ว่าสองล้านเนาะ
นาง นางย้าน นางย้าน
บ่ทันพอสิบแปดชั่วโมงอยู่ ได้เป้าน้ำแล้ว
ได้ฟังนะ
ล้านเจ็ดเลยแล้วล้างลงเสร็จแล้วหมื่น
นางย้านนางลุกขึ้น
บ่ข่อยบ่เรียกอย่างนี้แล้วข่อยข่อยอยู่ฮะ
อีหลาย่าน
นางย้าน
ญาติญาติน้องญาติ
เนี่ยมา
เพื่อให้เขามา
ฮะ
บ่ได้บ่ได้ย่านแม่ลูกเพิ่น
เพิ่นแกล้ง
เพิ่นเป็น
นี่ลาย่านพ่อใหญ่บ่
นี่สิ ยิงยาน
อีหลายาย่าน
ฮะ
พระเอกสวัสดีค่ะ
มือจบแบบว่าเทแบบฉบับของอุ๋งอินเพชรบันแพง
แม่นแล้ว
ลูกเต้าเฮา
เครียด
เราต้องเฮ็
เอ้า
นะเด้อ
ดเชียร์ตอนนั้น
หวัดดีแม่ก้อยแม่เตี้ยมก้อยก้อยแค่นี้นี่แม่เป็นไข่แท้มันได้ท่านได้ร่องพื้นบ่แม่ก้อยแค่นี้พี่น้องโดนๆจังได้มาพ่อเทียนึงเอ๊ะเอาผู้ใดกัน
น้องของอิงย่านพ่อใหญ่แห้ง
แม่น้องเตรียมมันบอกโอ้ยคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย
เห็นแต่จะรับโล
ไม่เตรียม ไม่เตรียมหมูจักเพิ่นด้วยสันบ่
เอาต้นไข่นะแม่ปกติแม่เราไข่ไว้เนี่ยแต่มื้อนี้เราบ่ไข่ดอก
ฮะ
มาแล้วยานเออ
เอฟซีลาบนนี้ลูก
พี่ลาบเนี่ย
พ่อใหญ่ว่าจังสี่โอ้ก็จะเป็นไปรีอยู่ไกลเนาะอิง
นางย้านนางมาลี
พ่อใหญ่ว่าจังสี่ ที่แรกกันพ่อใหญ่นั่นว่าเสียวแม่ไปฝาก บัดที่นี่มาไล่เบิ่งแล้วเอาสิบเจ็ดก็อยู่ร้อยเอ็ดสิบเก้าก็อยู่บ้านขวาวร้อยเอ็ด
ไม่เตรียมจักเพิ่นบ่
ยี่สิบยกเสาเอกเสาโทแม่นว่าคุณแม่
ไม่เตรียม
บัดที่นี่เฮาเขาเอาบ่โลกอยากได้บ่แบบไปอีกตัวหนึ่งบ่
แบบ
พอแล้วจ้ะ
พ่อเราบ่อะไร
ใส่ใจคุยแขะ
ช่วยแค่เราอยากได้ช่วยแค่
ควายแคระอยากได้
อย่างแค่นี้
ช่วยแค่
ควายแคระล่ะพี่น้อง อยากได้ควายแคระแล้ว
แบบ
คนบ้างกับผู้บ้างช่วยที่เหลือที่ช่วยแกเอามาฝากองค์อิงเลยเด้อ
ได้ยินบ่อย่าที่แฟนถามมันลูกอยากได้คุ้ยแค่
ส่ง ควายแคระเด้อนางอยากได้
ฮะ
แม่อีกสองมือเห็น
แล้ว
คุ้ยแค่ไหนเดี๋ยวมาขันออกมาซื้อข้าวสาร
โทรไปไหม นี่ใดจ้ะ
ฮะ
โตขี้แขกโตเตี้ย
กล้วยน้อยกล้วยเตี้ยนั่นบ่
ขากิดิ จ้ะ
กล้วยเตี้ยนั่นบ่ลูก
แต่แพ้ตัวละสองพันกับพอยังแล้ววันนี้ก็แค่ตัวละจักแสนแล้ววัน
ไม่แค่อีก
พี่อุ๋งอิง แต่ว่าหลายแสนอยู่บ่ลูกค่อยแค่
แต่พอเฮ็ดเครื่องปีกับว่าท่านใดกล้วยแค่
เดี๋ยวคอยกินครับ
จังสันล่ะลูกสาวยิงไอ้มื้อนี้พา FC แฟนคลับ มาหาลูกหาเต้า
พ่อถูจักพ่อถูจักพ่อน้ำบ่จ้ะ
อืม ไผ
นั่นจ้ะ
ผู้ใดลูก
จ้ะ
บ่ได้มาคนละซุ่มเลยนี่
มาคนละสุ่ม
เอาไข่มันมานะพ่อใหญ่เขาขึ้นสิพ่อแบกสอบเข่าซอยพ่อเอาพ่อใหญ่แบกมาแตะผุดจนเหี้ยพ่อแตกเบิดนี่นั่นล่ะโอ๊ยอยากน้ำบ่ล่ะบ่มันมาไปล่ะบ่
งั้นพ่ออยู่ใส่จ้ะ งั้นพ่ออยู่ใส่น้องถาม
โอ้ยพ่ออยู่ดีละอยู่ผู้เลี้ย
ฮะ
อืมพ่อเป็นคนผู้มอง
เอา
อืมอยู่ใสกับเป็นคน
นี่ตัวน่ะ
นี่แหละลูกพูดเรื่อยอยู่ไกลๆนี่แหละ
พ่อก็ไปเรื่อยๆเรียนหนาพ่อ
มาจังใดจ้ะ
ฮะ
มาจังใดจ้ะ
มาแตาทางนั้น
รู้ว่ามาจังใดขี่หยังมาจ้ะ
เออ
ขี่รถเหรอเนาะ
เออ
ย่างได้อยุติเจ็ดสิบล้อหมดเลยมีรถยินแตกเบิดบอกเอาพ่อโจมากไปบอกมากไป
มีคนดีซอยหลานเนี่ย
อันเดียวอยู่ในรถ
ดีลบอยู่ข้างหลัง
ลูกลูกพ่อปะจ๊ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกลูก
ลูกใครแล้วพ่อใหญ่
ลูกไก่แล้ว
โอ้ยนะไปแล้วนะ
โอ้
ต่อเลย
แม่พาลูก
เดี๋ยวพอดีเลยนี่ พอดีเลยนี่คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นี่พ่อใหญ่จัดใส่ตะกร้าพอท่านอีหล่ะจะไปเหรอพ่อใหญ่แล้วแต่ก็สิยานไปคักแท้ท่านหลายปานนี้เพิ่นว่าขาบ่ตีดอกลูก
มามาแปลกๆนะ
พ่อว่าน่ะยานเป็นบอดโจดพอสุดดอก พอสุจังตัวคนดี
อีหยังน่ะจ๊ะ
หืม บักข้าว
มะพร้าวยิ่งขึ้นหน่อยหน่อยให้จ้ะ
บักข้าวแค่
กล้วยแค่ว่าเมียบอกข้าวแค่ไปก่อน
พอ
หมากอีหยังน่ะฮะ
เอ๊ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดบ่อะโวคาโดลูกอะโว
เออ เอาว่าฝากลูกสาวเอ่ะ
อะโวคาโดมาฝากนะคะบ้าน FC นะคะ
ผม ผมไม่สดสดเนี่ย
อะปรบมือนะครับปรบมือปรบมือ
ยิ้มให้ยิ้มให้ FC ในลูกยิ้มให้ FC บัดนี้นี่อยากได้ไปบัดนี้สมใจไปพ่อเด้อค่อยไปก่อน
มันคือมันเป็นสีเขียวจ้ะ
เอา
เอา
มันมันสุกแล้ว
ถ้าต้องเอาไปบ่มบ่
มันสุกเลยได้ลูกกินได้เลย
มันสุกแล้ว มันสุกเป็นซีนี่ลูก
มันเป็นอาหารควีนไหม food queen food queen
กินกับอีหยัง
ฮะ
กินกับน้ำผึ้งค่ะ
เอาคอยก็บอกว่าเบิดแล้วเนาะ
เอาทุเรียนมือรุ่นเอาทุเรียนมาฝากไว้
เอาดอกกันมาซุปดิ
ยังบ่สุดบ่
ใบล้นมันละแหงไรเลย
น้องหญิงมันเป็น มันเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
มามันบ่จ้ะ
ฮะ
ค่ะ
ซื้อมามันบ่จ้ะ
โอ้ยอยุสวนนี่ล่ะปลอดสารว่าฉีดยาจักเม็ดเลยพี่น้อง
ดีดไหล
บัวหดเอา
บัวว่าเราว่าได้สีด
ว่าว่าปลอดสารพิษเอาแล้วท่านล่ะพ่อใหญ่กะเอาว่าหันเหลียวมาว่ามันบ่เป็นอุ๋งอิงเนี่ยว่าหัน
ยังเรียนไปเซ้ยได้บ่ดิ
ฮะ ตัวจริงสวยกว่าตัวจริงอีกแหม่
โอ้
ฮะ
อีหลีเห็นในรูปว่าสวยแล้วสวยอีกก็นั่นอีก
ตัวจริงสวยก็ตัวแท้
เออสวยก็ตัวแท้อีก
มันยังแข็งอยู่เลยพ่อ กินแล้วมันบ่
พ่อใหญ่มาแก้บนซื้อๆดอกพ่อใหญ่บนไว้
ได้บนไว้ติได้บนไว้ตัวไหนก็
บนไว้ล้านหาเบื้อนขอยไปฆ่าขอเบื้อนนี่ละล้านเจ็ดเอา
หาหาผู้ใหญ่แอบอ้างสินะว่าบอสโจรู้จักบ่
แม่
รู้จักไหมสินะ
เอาบอซื้อมาสิจำได้แต่แต่เมียกูก็จำบ่ได้อยู่
กลับเข้าบ้านแต่ละมือเอิ้นบ่เอิ้นซื้อบ่ซ้ำเก่าว่าติ
เอาหันหน้ามาให้ลูกทาย
เออ
พ่อโจมีคนมีมีคนมาหาพ่อโจพ่อโจบอกมาเด้อจ้ะลาบ่ฮู้ว่าผู้ใดพอต้องมาเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะเพราะว่าจะสิฮู้ค่ะให้ละลาบ่ได้ปล่อยเขาไปลังเวทีดอกจ้ะ
ป้าสดใจเข้ามาป้าโอ๊ยว่าเป็นตะดังแข็งนะปล่อยมาดิแม่ไอ้ล่ะไปกินข้าวซาพุ่นดอกแค่เอาสุกเหรอ
เอาเพิ่นไว้นี่ก่อนเด้อพ่อ
บอเด้ที่เข่าเลยเด้
แล้วบ่โจน่ะเราอยู่รถ
พอไงมาออดิชั่นสิมาเป็นปลาลูกคอก
โอ้อย่าว่ารุ่นนี้บอกจะเปลี่ยนปากได้จะเปลี่ยนดอกค่ะ
จะเป็นจ้า
หอบเอาข้าวสาร
ลูกไปหายแล้วลูกไปหาย
ไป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 
ลูกไป
แม่มึงให้เลย
อันนั้นแม่นเพิ่นไปเอาผมออกแล้วว่าเพิ่นสิซื้ออยู่ใด
ฮะเห็นคุณคุณมาคุณคุณ
แต่บ่ฮู้อันพ่อ
ให้เลยล่ะหนู
พ่อ
ครับ
เอาผมออกไงจ้ะ
เฮ้ยผมออกว่าได้เด้
เอาดึงออกไงจ้ะ
ถ้าเอาผมออกแล้วผู้ใดสีห่วงผมเนาะ
ผมแพ้ได้เลยดิ เราผมบอกว่าได้สีม่วงผม
มุกมุกมุก
แบกเซย
เล่นแป๊กได้ไปว่าเป็น
ก็ไม่เอาเอาเส้นตีเซลตุ้ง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 ว้าว
ฮะ
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
เจ้าจำเป็นละละ
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณานะคะ
บ่ท่ากับไผ่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ
ท่ากับไผ่
ขอบคุณค่ะ